สวัสดีค่ะ ส้มจากช่อง Zodiac Lady นะคะ วันนี้เรามาพูดกันถึงราศีต่อไปเลยดีกว่าค่ะ ราศีต่อไปก็คือราศีมังกรนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าราศีมังกรประจำเดือนตุลาคมนะคะ จะเป็นยังไงกันบ้าง เห็นพอดีเรามาเริ่มกันที่ดาวใหญ่ๆสองดวงนี้ดีกว่านะคะ ในบรรดาดาวทั้งหมดเนี่ยดาวที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ติดหนึ่งในสามก็คือดาวพฤหัสและดาวเสาร์นะคะ ณ ตอนนี้โคจรอยู่ที่ภพวินาศนะคะ ก็ ไม่สามารถบอกได้ว่า จะไม่ดีทั้งหมดนะคะ สิ่งดีๆของเขาก็มีอยู่บ้าง มา เดี๋ยวส้มอธิบายให้ฟังนะคะ คราวนี้ในช่วงนี้ ถ้าดาวใหญ่ๆเนี่ยตกภพวินาศเนี่ยอาจจะขอแนะนำให้ชาวราศีมังกรนะคะ อย่าเพิ่งรีบขยับขยายหรือว่าลงทุนอะไร ก้อนที่ใหญ่เกินไปหรือว่าใช้เงินลงทุนที่เยอะเกินไปนะคะ ช่วงนี้ถ้าสมมติว่ามี plan มีโปรเจกต์อะไรอย่างนี้นะคะ ให้พักเอาไว้ก่อนค่ะ เราสามารถคิดสามารถ plan ได้นะคะ แล้วยิ่งน่าเป็นช่วงเวลากลางคืนหรือเก็บตัวคิดในห้องเงียบๆเนี่ย สมองมันจะบรรเจิดมากขึ้นนะคะ เราสามารถคิด plan คิดอะไรไปก่อนได้ แต่อย่าเพิ่งลงมือขยับขยายอะไรให้ใหญ่โตนะคะ เรารอให้ดาวเขาพ้นไปอีกนิดนึงดีกว่า แล้วทุกอย่างมันจะประสบความสำเร็จหรือว่าดีมากขึ้นนะคะ แต่คราวนี้ <coughs> ดาวพฤหัสอยู่ที่ภพวินาศเนี่ย มีข้อดีอย่างนึงก็คือเขาแปลว่าในสุดท้ายถ้าเกิดเหตุการณ์จำเป็นฉุกเฉินเนี่ยยังจะมีคนที่มาคอยประคับประคองช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังนะคะ เดี๋ยวจะมีฮีโร่โผล่เข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นต่อให้เรารู้สึก มีบางสิ่งบางอย่างผิดพลาดไปนะคะ ท้ายที่สุดจะมีคนมาช่วยแล้วก็จะหาทางออกได้นะคะ ก็ต่อไปเรามาดูกันที่ <coughs> ดาวเกตดีกว่าเห็นพอดี ดาวเกตนะคะ อยู่ที่ภพของตัวเองตนุแปลว่าตัวเองนะคะ หมายความว่าในช่วงนี้จะมีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวายชีวิตดูวุ่นวายวุ่นวาย หรือไม่ก็มีเรื่องให้คิดเยอะคิดมากคิดฟุ้งซ่านคิดเว่นเว้ออยู่ตลอดเวลานะคะ ในเดือนนี้นะคะ แล้วเรามาดูกันที่ การงานกันบ้างดีกว่า การงาน ดาวการงานอยู่ภพมรณะ ขอพูดในแง่ดีก่อนนะคะ การที่ดาวการงานอยู่ที่ภพมรณะ แปลว่าถ้าใครที่ทำด้านต่างประเทศ สื่อโซเชียล ออนไลน์นะคะ มักจะประสบผลสำเร็จค่ะ แต่สำหรับคนที่ทำในด้านอื่นๆ ที่ไม่ใช่เกี่ยวกับต่างประเทศ หรือว่าสื่อโซเชียลออนไลน์นะคะ อาจจะ มีผลทำให้โปรเจกต์นั้นๆ ชะงักงันล่าช้าหรือว่า delay นะคะ หรือว่า plan ไม่ได้ตรงเป็นไปตามเป้าสักเท่าไหร่ในเดือนนี้นะคะ ก็อาจจะต้อง ใช้เวลาเขาเรียกว่าอะไร อาจจะมี เรื่อง delay เกี่ยวกับเรื่องผลงานเรื่องการงานนิดนึงนะคะ ในเดือนนี้ถ้าสมมติว่าคนที่การงานตกภพ มรณะแบบนี้นะคะ ต่อไป เห็นอีกแล้วคู่หนึ่งสี่เป็นคู่การเจรจาที่เป็นผลบวกนะคะ อยู่ที่ภพนี้นะคะ แปลความหมายได้ว่า เราสามารถใช้ คำพูดสื่อสารเจรจา ส่งผลทำให้เราได้เงินได้ทองหรือว่าได้ดิบได้ดีคือในเดือนนี้ การพูดจาของเราจะมีเสน่ห์มากขึ้นแล้วกันนะคะ ยิ่งถ้าพูดผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์เนี่ยจะเป็นผลที่ดีแก่ตัวเรา อ่าแล้วก็เรามาดูเรื่องการเงินกันบ้างดีกว่านะคะ การเงิน <coughs> มีเกณฑ์ที่ใช้จ่ายเงินไปกับ เรื่องของ บุตรหลานบริวารซะเยอะนะคะ หรือไม่ก็คือการใช้จ่ายเงินหมุนเงินไปกับการลงทุนทำธุรกิจใหม่ๆ หรือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือไม่ก็ มีการเอาเงินไปลงทุนทำอาชีพเสริมประมาณนี้นะคะ อืม เรามาดูกันที่ความรักกันนะคะ ดาวศุกร์นะคะอยู่ที่ภพมรณะประมาณ ยี่สิบ วันนะคะ แปลความหมายได้ว่าใน ยี่สิบ วันแรกของเดือนตุลาคมนะคะ ความรักอาจจะมี การทิ้งระยะเว้นช่วงความสัมพันธ์ไม่คืบหน้านะคะ อาจจะมีการถอยหลังไปนะคะ หรือไม่ก็เบื่อเบื่อกัน ตึงๆกัน แต่ว่า วันที่ ยี่สิบ กว่าๆเนี่ย ดาว ศุกร์ดาวความรักนะคะ จะย้ายมาอยู่ที่ภพ สุภะแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ขอแปลความหมายได้ว่า ยี่สิบ วันแรก ความรักไม่ค่อยแฮปปี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าไปปลายเดือนเนี่ยเขาจะขยับตัวดีขึ้นนะคะ ก็ เมื่อกี้ได้พูดไปหมดแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็คิดมากฟุ้งซ่านนิดนึงนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องอึดอัดใจเกิดขึ้น เน้นว่าช่วงนี้ขออย่าให้ลงทุนเยอะนะคะ แล้วก็ ความรัก ยี่สิบ วันแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ปลายเดือนถึงจะดีนะคะนะคะ ก็ขอจบ ของราศีมังกรแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ